เรียกสั้นๆว่าจีดซึ่งเป็นชื่อคุณแม่นะคะ ตามมาด้วยผู้อัญเชิญป้ายที่เขียนอย่างเด่นชัดว่าสีชมพูนางสาวปริศราทองศักดิ์ถึงแม้สีผิวของเธอจะมีสีผิวดำเหมือนถ่านแต่ว่าเธอก็สามารถถือป้ายสีชมพูได้เป็นสัญลักษณ์ของความปรองดองระหว่างสีต่างๆนั่นเอง ถัดมาเป็นป้ายจามจุรีวิลาวันถือป้ายโดยนางสาวพระธานิพุ่มอุสิตและนายอารักษ์เกิดพิทักษ์ จามจุรีวิลาวัน ท่านผู้มีเกียรติอาจจะเห็นว่า เอ๊ะ สามปีแล้วกับป้ายนี้ เราคงคอนเซ็ปต์ว่าประหยัด แต่แพงค่ะ ตามมาด้วยคณะคทากร ทั้งห้าหนุ่มของเรา เราขออนุญาตพูดชื่อเล่นเพราะชื่อจริงยาวมากนายแพทนายสตางค์นายเกรซนายชาคริต นะคะณจุดนี้การโยนคทาของสีเราจะไม่ทำเพราะไม่มีเวลาซ้อม แต่เรามีโชว์เล็กๆน้อยๆเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านรับชมได้เลยค่ะ หน้าม้าเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ จะเห็นได้ว่าท่าเต้นเป๊ะมากเพราะเราเพิ่งได้ไม้คทามาเมื่อวานเลยไม่มีเวลาซ้อมกับไม้นะคะ เป๊ะเวอร์มากเลยนะคะขอบคุณสำหรับเสียงปรบมืออันน้อยนิดจากหน้าม้าค่ะ และเรามาต่อกันเลย เออ ตอนนี้กำลัง overlap นะคะตอนนี้จะเป็นการแสดงราชสักการะ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีขบวนเทิดพระเกียรติโดยนางสาวพิภาพัฒน์ถึงสุข และนายยิ่งใหญ่มาลัยเจริญเป็นผู้ถือป้ายนะคะ ตามมาด้วยผู้อัญเชิญพานพุ่ม นางสาวกฤษกรวงสุวรรณและนางสาวพลอยไพลินทีมงคล และผู้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชินีนาถเราจะแสดงการสักการะต่อพระบรมฉายาลักษณ์แสดงว่าเราเป็นคนที่ซื่อตรงต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เราคนไทยเราต้องมีพระมหากษัตริย์อยู่ในใจของทุกคนใช่ไหมคะ โฟมเป็นมีดบาดเลยนะคะคอนเซ็ปต์เมื่อกี้ ตามมาด้วยคอนเซ็ปต์ของโรงเรียน ถือป้ายโดย ขออนุญาตอ่านเป็นชื่อเล่นนะคะน้องเหมียวและน้องแพรห้าทับแปดค่ะ รบกวนหันป้ายให้ท่านคณะกรรมการอ่านได้แล้วค่ะ ป้ายของเราคอนเซ็ปต์ของโรงเรียนคือรู้รักสามัคคีมีน้ำใจนักกีฬา หลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะแปลว่าอะไรถ้าท่านไม่เข้าใจเรามีขยายความให้ค่ะ คำว่ารู้รักสามัคคีมีน้ำใจนักกีฬาสามารถพูดให้สวยๆว่า งามประการสารสามัคคีดังป้ายนี้ที่น้องอายและน้องฟิล์มห้าทับแปดได้อัญเชิญมาอยู่หน้าท่านคณะกรรมการนะคะเราจะแสดงว่าถึงโรงเรียนของเราจะมีสีถึงทั้งหมดหกสีแต่ว่าเรารวมแล้วก็จะเป็นสีแดงเหลืองลูกปฐมฤกษ์ค่ะ ตามมาด้วยสมานมิตรไมตรีปัทมะ เป็นการตอกย้ำถึงความสามัคคีอันยาวนานกว่าร้อยปีของโรงเรียนเราที่มีในจดหมายเหตุที่เราไปดูกันมาเมื่อวันซืนใช่ไหมคะ ถือป้ายโดยน้องปิ่นและน้องเพร์ลสี่ทับหกนะคะป้ายฟอนต์สวยมากเลยทีเดียวนะคะ ขออวดนิดนึงค่ะว่าป้ายเราทำเองทั้งหมดเพราะฉะนั้นตอนนี้ในปอดของเรามีโฟมเต็มผนังปอดเลยค่ะ ตามมาด้วยคอนเซ็ปต์ของสีชมพูที่เราคิดกันสวยๆนั่นคือบรรพกาลเก่าก่อนถือโดยน้องฟลุกและน้องมิ้นนะคะ ขออนุญาตอ่านรวมๆก่อนคือบรรพกาลเก่าก่อนสะท้อนศรีวิไลเกรียงไกรปัทมะ ประเทศไทยมีความเป็นมายาวนานกว่าร้อยร้อยปีโรงเรียนเราก็เช่นกันค่ะความยิ่งใหญ่ความอลังการความเลิศหรูความ fabulous ความ gorgeous ความ elegant โรงเรียนเรามีหมดค่ะสะท้อนศรีวิไล แสดงว่าโรงเรียนเรานอกจากจะอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยแล้วโรงเรียนเรายังเป็น world class standard school ด้วยค่ะ และตามมาด้วยป้ายสุดท้ายเกรียงไกรปัทมะโรงเรียนเราได้ส่งบุคลากรมากมายทำงานในหน่วยงานที่มีคุณภาพเช่นดิฉันเป็นตัวแทนนักเรียนในเกมโอลิมปิกระดับชาติครั้งที่สิบเอ็ดนะคะ ขออนุญาตโฆษณาตามมาด้วยอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่หนึ่งของอาณาจักรไทยอาณาจักรล้านนาถือป้ายโดยนางสาวสุชาดาตะเจ้า ในลำดับต่อไปมูฮาวภูมิใจที่จะแสดงการรำนิดๆหน่อยๆต่อหน้าท่านคณะกรรมการเจ้าหากมีความผิดพลาดประการใดก็ขอสมาตะเจ้าเพราะมูฮาวมีเวลาซ้อมแค่สองวันตะเจ้า การระบำชุดนี้เอิ้นว่าการระบำขันดอก ขันดอกตะเจ้า เป็นการระบำที่อ่อนช้อยสวยงาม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 แต่แต่ตะเจ้า เป็นการรำเพื่อแสดงความโสมนัสยินดีแห่งความยิ่งใหญ่ของโรงเรียนของมูเฮา งามแต่แต่ตะเจ้า อาณาจักรล้านนา เป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ของภาคเหนือตะเจ้า เป็นการรำที่อ่อนช้อยงดงามแต่แต่แต่เจ้า เป็นการโปรยดอกไม้แสดงความปิติยินดี และในอาณาจักรต่อไปที่แสดงถึงความยิ่งใหญ่ของประเทศของเราคืออาณาจักรสุโขทัยผู้ถือป้ายอาณาจักรนางสาววรรณพรพุ่มปานที่มีที่ใส่ศีรษะน้ำหนักรวมถึงสองกิโลกรัมตอนนี้กระดูกต้นคอของเธอร้าวแล้วรบกวนคุณพี่พยาบาลขอแอมโมเนียด่วนเลยเจ้าค่ะมีการรำเล็กๆน้อยๆจากน้องเนยน้องบุ้งและน้องมุก และผู้นำโชว์น้องสุม ห้าทับสี่น้องสุเธอมีชื่อจริงว่าสุและนามสกุลนะ แต่ว่าเล็บดีไงทำเล็บมานะจ๊ะ อาณาจักรสุโขทัยนะคะ มีลักษณะเด่นคืออมีการประดิษฐ์ลายสือไทย และอาณาจักรต่อไปค่ะนำมาด้วยอาณาจักรอยุธยา ผู้ถือป้ายนางสาวธนวรรณ เอ่อนามสกุลอะไรนะรอใจยาค่ะผู้มีใบหน้าเหมือนคิมเบอร์รี่เลยนะคะแต่ว่าน้ำหนักขึ้นเป็นคิมเบอร์เลอร์แล้วนะคะณจุดนี้นะคะ เธอสวยมากจริงๆค่ะณจุดนี้ อยุธยาเป็นอาณาจักรที่ถูกพวกตะเบงทเวตี้เลือกระดอมาดูกระแยงถูกตีถึงกรุงแตกถึงสองครั้งแต่เราก็สามารถประกาศอิสรภาพได้ถึงสองครั้งโดยพระ พระนเรศวรมหาราชและพระเจ้าตากสินเราจะม การรำดาบโดยน้องๆที่เป็นผู้หญิงนะคะได้แก่น้องการน้องปรางน้องฟองและน้องวันม ห้าทับสี่ทั้งหมดค่ะ อลังการมากเลยทีเดียวนะคะลำแบบนี้ข้าศึก หัวเราะตายค่ะ ไม่ได้กลัวนะคะ และต่อไปค่ะ อาณาจักรสุดท้ายอาณาจักรปัจจุบันอาณาจักรรัตนโกสินทร์ค่ะผู้ถือป้ายนางสาวสุปวีรุ่งแสงเธอได้เตรียมการแต่งหน้ามาตั้งแต่ห้าทุ่มเลยนะคะเธอไปรอที่ร้านตั้งแต่คนแต่งหน้ายังไม่ตื่นเลยนะคะ แล้วมีการโชว์การระบำชุดรัตนโกสินทร์โดยน้องมุกน้องเกดน้องหมิวและน้องสาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสามนะคะ สวยงามมาก อ่อนช้อยมากเลยนะคะ เธอยอมไม่ใส่รองเท้าให้พญาใช้เท้าเพื่อความงดงามค่ะ และในยุคโลกาภิวัตน์ แห่งนี้ขอเชิญกับขบวนไทยประยุกต์นำหัวหน้าทีมโดยนางสาวประภาวีสุขชมทองผู้ที่ไปแลกเปลี่ยนถึงประเทศอเมริกาได้มาแก้ผ้าเต้นจริงๆค่ะ มากับลูกสมุนน้องเพชรและน้องเมย์สี่ทับหกนะคะ เป็นแฟชั่นมากๆเลยนะคะ ชุดของเธอ ราคา ถึงจะสวยแต่ราคาไม่แพงนะคะเพราะว่าเรารู้จักกับเจ้าของร้าน เลยได้มาในราคาแค่แปดร้อยบาทนะคะ และขบวนต่อไปค่ะเรามากับไทยประยุกต์และตอนนี้เรามากับขบวนแฟนซีให้เรา เออเออเดี๋ยวนี้จะถามไม่ใช่ว่าแต่งหน้าที่คืนแล้วง่วงนะคะ อ๋อตอนนี้ท่านนางสโนไวท์นะคะเอาแอปเปิลนะคะหรือแอปเปิลนะคะมาให้กับท่านคณะกรรมการนะคะทานได้นะคะเพราะเราล้างด้วยฟอร์มาลีนมาแล้วนะคะแข็งมากแล้วตามมาด้วยเจ้าหญิงซินเดอเรลล่าค่ะซินเดอเรลล่านี่มันอะไรนะสโนน้อยหรือเปล่าที่คลอดออกมาแล้วมีเรือนงาม ตามมาด้วยใครเนี่ยแอนนากับเอลซ่าค่ะ เรื่องโฉมงามกับเจ้าชายอสูรค่ะผิดนะคะเรื่อง Frozen ค่ะเจ้าหญิงแห่งเมืองหิมะนะคะหิมะนะคะเราย้ำว่าเป็นเสียงสั้น เมืองหิมะนะคะและตามมาด้วยเจ้าหญิงแห่งอิตาลีนะจ๊ะติจัสมินค่ะจากองค์อัครบา และตามมาด้วย เอ่อ แมงกะพรุนนะคะจากเรื่อง Little Mermaid นะคะเราคิดว่าเจ็บไม่เอาจริงๆค่ะ อะไรนะ อ๋อ ไปแล้วนานแล้วค่ะ แล้วจุดนี้นะคะงดงามมากโอ้ แปดปีต้องสนุกนะคะตอนนี้วงโยธวาทิตจากไปแล้วนะคะสองคน งดงามมากเลยนะคะ และตามมาด้วยทัพนักกีฬาค่ะ มาแล้วนะคะ ทัพนักกีฬาค่ะ ทัพนักกีฬานำมาโดยนางสาวทิตานันท์ตั้นพงศ์นะคะเธอใส่ส้นสูงหกนิ้วนะคะแต่เธอเดินไม่สะดวกเธอเลยไปยืมรองเท้าคอมแบทรอดอของแฟนของเธอมาค่ะ เธอมีอะไรมาฝากคณะกรรมการครับไปค่ะ อ้าว ถ้าใส่ส้นสูงล้มไปแล้วนะคะณจุดนี้ สวยมากนะคะแล้วก็ตามมาด้วยน้องๆนักกีฬาเด็กๆของเรานะคะ โดยจำนวนคนน้อยมากเลยนะคะเพราะว่าจำนวนห้องน้อยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะและปิดท้ายด้วยธงสีเหลืองแดงนั่นคือสีของโรงเรียนและธงสีชมพูค่ะ ซึ่งแสดงถึงความสามัคคีของทั้งหกสีของโรงเรียนสุดท้ายนี้ดิฉันขอฝากไว้ว่าการมีน้ำใจนักกีฬาคือสิ่งที่ดีนะคะน้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้ผู้ชายไม่ได้ให้ซื้อขอบคุณค่ะ
ไปแล้วไอ้เหี้ย